นี่นะครับเขาเรียกว่านั่งขับของแท้ ขับแล้วยกมือบายบายด้วย ยอดครับคันนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ มีแต่แถวศรีนรงค์ ส่งเข้าประกวดครับ โดยรถอาจารย์นุชครับ นี่ จอห์นเดียครับคันนี้จอห์นเดีย ดูครับจะโดดลงจากรถแล้ว ไม่มีคนขับครับ นั่ง ปล่อยให้ขับเองครับผม คันนี้ ไปได้ลึกด้วยครับ ห้าสิบแรงครับ ดูดินครับดูดิน จวบ